ทีนี้คนบางคนเข้าใจผิดอ่ะนึกว่าตัดเขาไปเนี่ยฆ่ามัน
อ๋อไม่นี่เขาเลี้ยงเพื่อเอาเขา
ไม่ได้ฆ่าเนาะ โอ้ กว่าจะเป็นสมุนไพรจีนบำรุงร่างกายชั้นยอดเขากวางเฮียคัดสรรมาจากความรู้ความเข้าใจยังไงถึงออกมาเป็นเขากวางอ่อนที่บำรุงร่างกายคุณสมบัติต้องเป็นยังไง
ก่อนอื่นเนี่ยเขาต้องเลือกว่าเป็นกวางชนิดอะไรแบบอย่างที่เห็นเนี่ยคือกวางดาว
กวางดาว
ต้องเป็นกวางดาวนะ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็
อ่ะ
แล้วเขากวางที่ใช้นั้นต้องเป็นเขากวางอ่อนเขากวางอ่อนก็คือก่อนที่มันจะถ้าเวลามันเกินไปเนี่ยไอ้เขากวางเนี่ยมันจะกลายเป็นกระดูกละพอเป็นกระดูกตรงนั้นมันคุณภาพมันก็จะลดลงละ
อืม อืม โอ้ ค่ะ
คือเขาจะเลี้ยงกันปีนึงเขาก็ตัดปีต่อปีตัด
คำว่าเขากวางอ่อนไม่ใช่ว่าตัวกวางเนี่ยอายุน้อยไม่เกี่ยวเลยเนาะ
ไม่เกี่ยว
เขาที่ขึ้นเพิ่งขึ้นมาเขาเรียกเขากวางอ่อน
ใช่ใช่ใช่ เขากวางอ่อน
แล้วต้องเป็นกวางดาวด้วยเหรอหรือกวางอะไรก็ได้กวางดาวชนิดนี้ด้วย
ต้องเป็นกวางชนิดนี้ ใช่ใช่
ทีนี้คนบางคนเข้าใจผิดอ่ะนึกว่าตัดเขาไปเนี่ยฆ่ามัน
อ๋อไม่นี่เขาเลี้ยงเพื่อเอาเขา
ไม่ได้ฆ่าเนาะ โอ้
อืม
ก็ได้ยินอยู่ว่าเขาว่าบางทีเขาไปขูดไปอะไรไปชนเขาหักออกมาเขาก็เอามาใช้
อืม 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 ก็ได้
บางทีเขาหั่นไปก็คืองอกขึ้นมาใหม่ไม่ได้ทำร้ายสัตว์ยังไง
ใช่ใช่ใช่
โอเค